สวัสดีครับ พบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกิจพลเดชวิสัยครับ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ผมมีหนังสือมาขายครับ การเดินทางที่ยาวไกลของชายชื่อกิจนะครับ ผมขายในราคา 290 บาทนะครับ เอาเงินไปซื้อข้าว ถุงละ 5 กิโลนะครับ ซื้อจากชาวนาแล้วก็ไปให้ผู้ยากไร้ แล้วก็นำเงินไปซื้ออาหาร ไปให้หมาเร่ร่อนนะครับ290 บาทค่าส่งฟรี <coughs> วันนี้กลับมาคุยเรื่องการเมืองครับ ก็คุณไพบูลย์นิติตะวัน ซึ่งเป็นพรรค ชื่อพรรคอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ละ น้อมนำคำสอนของพระพุทธเจ้ามาเป็นนโยบายในการหาเสียง แล้วก็ได้สสหนึ่งคน เป็นสสปัดเศษ แล้วก็ยุบพรรคตัวเอง แล้วก็มาอยู่พรรคพลังประชารัฐ แล้วก็ได้เป็นรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ตอนนั้นก็รักชอบพอกันดีกับพลเอกประยุทธ์ มีอะไรก็จะปกป้อง พลเอกประยุทธ์ แต่ตอนนี้พอมาอยู่ฝ่ายตรงข้ามกัน เป็นการแข่งกันระหว่างพรรคพลังประชารัฐกับพรรครวมไทยสร้างชาติ ก็เริ่มจะด่าพลเอกประยุทธ์แล้ว คนคนนี้เป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลาย นะครับ คือพูดอะไรก็ได้ ให้กับเจ้านาย ของตัวเอง ตอนนี้เจ้านายตัวเองก็คือพลเอกประวิตร พูดอะไรก็ได้ให้พลเอกประวิตรดูดี จะสั่งให้พูดอะไรจะสั่งให้ทำอะไร ได้ทั้งสิ้น นี่คือเป็นข้อดีของคุณไพบูลย์นิติตะวัน ตอนนี้ก็เลิกแล้วครับ น้อมนำคำสอนพระพุทธเจ้าเพราะสิ่งที่เขาทำนั้น ไม่มีเกี่ยวอะไรกับพระพุทธเจ้าแม้แต่นิดเดียว ตอนที่มา จะปฏิรูปวงการศาสนาก็ทำไม่ได้ เพราะไม่มีความรู้ ไม่มีความรู้ มีความรู้ก็มีความรู้เท่าหางอึ่ง แล้วก็เงียบหายไป นะครับเขาก็จะทำงานเฉพาะด้านเฉพาะหน้ากันไป ข้างหลังสุดออกมาพูด ว่าพรรคพลังประชารัฐจะไม่ รวมกับพรรค เพื่อไทยจะไม่รวมกับพรรค ก้าวไกลในการจัดตั้งรัฐบาล แล้วก็อ้างว่าพลเอกประยุทธ์ไม่อ้างว่าพลเอกประวิตร รู้เรื่อง ปรากฏว่า ไม่พลเอกประวิตร โกหกตอแหลก็คุณไพบูลย์โกหกตอแหล พอหลังจากแถลงข่าวไปพอคนเอาไมค์ไปสัมภาษณ์พลเอกประวิตร แกยิ้มแล้วแกก็เดินขึ้นรถไปไม่ตอบคำถาม หาอะไรเลย คุณสันติ พร้อมพัฒน์สสข้างบ้านผมนี่ เพชรบูรณ์ ท่านคุมกันทั้งจังหวัดเลยนั่นน่ะเป็นเลขาพรรค ท่านไม่รู้เรื่อง ไม่รู้ไม่เคยได้ยินว่าจะไม่รวมกับพรรคไหนพรรคไหนนะครับ คนนี้ก็มีบทบาทมากนะ ผู้กองธรรมนัสดูแลภาคเหนือทั้งหมด บอกไม่นะไม่แน่นะมันยังไม่ถึงเวลา แต่ละคนก็ออกมาพูดอย่างนี้ทั้งนั้นเลยทั้งที่คุณสันติเนี่ย มีคนในมือสสในมือเยอะแยะมากมายและมีเงินด้วย ผู้กองธรรมนัสมีเงินด้วยและมีสสในมือมากมาย ไพบูลย์แม่งไม่มีสสสักคนเดียว เงินแม่งก็ไม่มี และการพูดจาน้ำหนักจะไปเชื่อถือใคร แล้วครั้งนี้ คนคนนี้นะครับ เขาเรียกว่าอะไรวะ มาทำให้คุณไพบูลย์เสียหมาเสียแมวเพิ่มขึ้นไปอีก เยอะแยะมากมายตอนนี้ก็คงหายเข้ากีบเมฆไปแล้วไม่ก็เอาปี๊บคุมหัวแต่คงไม่คุมหรอกครับคุณไพบูลย์เขา เป็นคนกล้าชนกับทุกสถานการณ์อยู่แล้ว เขากล้าพูดเขาว่าพูดเป็นฉะเป็นฉานพูดเป็นฉากเป็นฉาก เขาโอเคอยู่แล้ว เขาคนนั้นคือคุณอันวาสาและครับ อันวาสาและไม่ได้สนใจเลยมึงจะเป็นรองหัวหน้าพรรคหรือมึงจะเป็นใครกูไม่สน กูเพิ่งย้ายพรรคมานะ เอามารู้จักประวัติอันวาก่อน เป็นรองเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์นะครับไม่ธรรมดา เป็นสสปัตตานี4 สมัย พรรคประชาธิปัตย์นี่แหละ เป็นประธานคณะกรรมาธิการพาณิชย์และทรัพย์สินทางปัญญา คนที่เป็นประธานกรรมาธิการในอนาคตเป็นรัฐมนตรี คนที่เป็นรองเลขาธิการพรรคเนี่ยอนาคตเป็นเลขาพรรคหรือเป็นรองหัวหน้าพรรคอนาคตเป็นรัฐมนตรี นะเขาจบมหาวิทยาลัยรามธุรกิจ บริหารธุรกิจ อ่ะแล้วก็จบมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ปริญญาโทบริหารธุรกิจเช่นกัน เขาทำงานฝ่ายการตลาดบริษัทสยามบางนาแลนด์ แล้วก็บริษัทแบตเตอร์ลิฟกิ้งพอมเพตตี้ อยู่3 ปีก่อนที่กลับมาทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้างที่บ้านเกิด ได้รับเลือกตั้งเป็นสสปี 2548 ไพบูลย์อยู่ตรงไหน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 ตอนนั้น48อยู่ตรงไหน 2458 <coughs> มีบทบาทในการแสดงออกไม่เห็นด้วยในการสนับสนุนพลเอกประยุทธ์หลายต่อหลายครั้งตอนที่เป็นรองเลขา ประชาธิปัตย์ รวมถึงมีมติงดออกเสียงในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ หัวหน้าพรรคจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ อันวาไม่ออกเสียง ไม่ตรงข้ามแต่ไม่ออกเสียง เรื่องให้ประชาธิปัตย์ถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลหลังจาก ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยผู้กองธรรมนัสพงษ์เผ่าไม่ขาดคุณสมบัติการรัฐมนตรี แม้จะต้องโทษจำคุกในคดียาเสพติดจากออสเตรเลียก็ตาม นั่น แล้วเขาก็ลาออกเมื่อปี 2564 ครับเดือนกรกฎาคมจากรองเลขาพรรคแล้วก็มาลาออกจากสส 28 พฤศจิกายน 2565 แล้วก็มาอยู่พรรคพลังประชารัฐ อันวาว่าไง อันวาบอกเข้าใจ คุณไพบูลย์เนี่ยที่ออกมาพูดอย่างนี้เพราะเขาจะพูดอะไรก็ได้ เขาไม่ได้มีผลอะไรเนี่ย เขาเป็นสสปาร์ตี้ลิสต์อ่ะเขาไม่ได้สนใจมวลชนหาเหวอะไรอยู่แล้ว เขาพูดอะไรไปเขาอยากจะพูดเขาก็พูดไป ใช่ไหม แต่คนที่อยู่ในพื้นที่สิ เขาหาเสียงลำบากอ่ะ ตกลงยังไงวะตกลงพรรคมึงยังไงวะเนี่ยพรรคมึงจะร่วมกับเพื่อไทยร่วมกับก้าวไกลเปล่าวะ ไอจะบอกว่าร่วม อ้าวรองหัวหน้าพรรคมึงบอกไม่ร่วมอ่ะ ปัญหาเสียงลำบาก จริงๆถ้าเป็นมติพรรคโอเคนี่ไม่ใช่มติพรรคนี่มติมึง มึงกับเมียสองคนหรือเปล่าก็ไม่รู้พลเอกประวิตรไม่รู้เรื่อง หรือพลเอกประวิตรรู้แต่แกล้งไม่รู้เรื่อง ใช่ไหม อันวายังสอนไพบูลย์ด้วยไพบูลย์จำนะจำด้วยนะไพบูลย์จำคำสอนของอันวาด้วยนะในฐานะอันวาเขาเป็นนักการเมืองรุ่นพี่นะเขาเป็นสสมา4 สมัยนะ หัวหน้าพรรคเขานะจุรินทร์นะเขายังไม่ยกมือให้เลยนะแล้วมึงเป็นใครนะไพบูลย์นะ เขาบอกให้พรรคประชาธิปัตย์ไม่ร่วมกับพลเอกประยุทธ์นะแล้วมึงเป็นใครนะไพบูลย์นะ เขาไม่สนับสนุน เขาไม่เห็นด้วยกับผู้กองธรรมนัสไม่พ้นรัฐมนตรีนะมึงเป็นใครนะไพบูลย์นะนี่คืออันวาสาระ นะครับ เขาบอกว่าถ้าจะพูดจาปราศัยหรอกอะไรไปต้องเป็นมติของ พรรค มติของพรรค ไม่ใช่มติของมึง มติของพรรคจำใส่หัวไว้ไม่ใช่มติของมึง เข้าใจไหม เพราะมึงไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วอ่ะมึงก็เป็น มึงมีจะเสียอย่างเดียวคือพลเอกประวิตรเขาจะรักมึงหรือเกลียดมึงเท่านั้นเอง มีเท่านั้นเองเรื่องอื่นไม่สนใจมึงไม่สนใจใครจะด่ามึงทั้งประเทศก็ไม่สนใจกูไม่ได้ขอมึงแดกอ่ะ กูขอตำแหน่งจาก ประวิตร ใช่ไหมแล้วกูอยากเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรนะกูโคตรอยากมาก อยากเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎร โอ้ยลองนึกภาพดิถ้าไพบูลย์เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎร ไอ้พวกสสแม่งจะด่าประธานแม่งหงายท้องหงายท้องหงายไส้หงายคว่ำเลยมันจะไม่มีการเกรงใจกันมันจะไม่มีการให้เกียรติกันการเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรได้ หนึ่งต้องแม่น เรื่องระเบียบข้อบังคับต่างๆสองต้องมีบารมี คุณจะไพบูลย์เป็นไม่ได้หรอก ไม่ได้เป็นไม่ได้ อย่าว่าแต่ประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นอะไรก็ไม่ได้ ไม่ได้สักอย่าง เชื่อผม แล้วตอนนี้ก็เสียผู้เสียคนไปแล้วหายไปแล้วไพบูลย์หายไปไพบูลย์หายไปไพบูลย์หายไปต้องประกาศคนหายนี่แค่เบาะนะอันวาสาและเขาเป็นสมาชิกธรรมดาเขาไม่กลัวคุณเลยนะเขาไม่กลัวมึงเลยนะเขาพร้อมที่จะปะดาบกับมึงทุก เรื่องเพราะว่าเขามีผลในการหาเสียง ในครั้งที่จะถึงนี้เพราะเราไม่รู้ว่าคนปัตตานีนะ เขาอาจจะชอบพรรคเพื่อไทยก็ได้ เขาอาจจะชอบพรรคก้าวไกลก็ได้ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นจำไว้เวลาจะพูดจาปราศรัยเลยคิดถึงด้วยตอนนี้มันอยู่ในฤดูกาลหาเสียง หรือเมื่อคุณไม่เคยเป็นสสเขตคุณไม่มีความรู้หรอก คุณไม่รู้เรื่องอะไรหรอกเหมือนกับคุณน่ะจะมาปฏิรูปศาสนาคุณแม่งรู้แต่วัดพระธรรมกายวัดใหญ่ๆ ในกรุงเทพคุณมารู้วัดบ้านนอกไหม วัดที่แม่งพระสักรูปยังไม่มีเลยต้องไปเชิญพระที่อื่นมาอยู่วัดอ่ะค่าน้ำค่าไฟยังไม่มีเลยอ่ะ คือไม่รู้จริงแล้วว่าอย่าเสือกเสอะไปพูดเรื่องที่ตัวเองไม่รู้โดยเด็ดขาด ครับ นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ นะ ในเมื่อมีคนอย่างคุณไพบูลย์ก็ต้องมีคนอย่างคุณอันวาร์ ก็สมเนื้อสมน้ำ กันแหละครับมีอะไรก็ ใส่กันไปเลยฟาดกันไปเลย ไม่ต้องไปเกรงใจใครหรอก เราเป็นนักการเมืองเราเป็นสสเราไปกลัวใครวะ ถ้าผมเป็นสสนะผมไม่สนใจหรอก ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าพรรครองหัวหน้าพรรค ถ้ามันทำอะไรไม่ถูกผมก็ค้านผมก็แย้งถ้าทำถูกผมก็ส่งเสริมสนับสนุนเราเป็นสสได้ เพราะตัวเอง เพราะประชาชน เข้าใจไหมไม่ต้องไปเกรงใจใครเราเกรงใจ คนที่ทำถูกต้องดีที่สุด นะครับยังไงก็มาซื้อหนังสือผมหน่อย นะครับ ไม่ใช่หนังสือเลยหนังสือขายไปแล้ว การเดินทางที่ยาวไกลของชายชื่อกฤษนะครับมาซื้อกระถางผมหน่อย อันนี้เป็นกระถางคันตัสนะครับอันนี้เป็นถ้วยกาแฟนะ ถ้วยกาแฟธรรมดาครับแล้วก็เอามาเอาดิ้นได้ใส่ กว่าจะได้ขนาดนี้ครับ ขาย209ขาย190 บาทสำหรับผมแม่งโคตรถูกเลยนะถ้าไปวางอยู่ตาม ชั้นตามโรงแรม ตามของฝาก พวกไฮโซนะ990 บาทยังขายได้เลย เพราะมันเป็นงาน handmade นะครับนี้ขายถูกมาก190 บาท3ใบ490 บาท นะครับ นี่มีรูด้วยนะ ใส่ก็ต้นแคนตัส นะครับ แล้วก็ทักกันมานะครับเดี๋ยวผมจะเอารูปทั้งหมดนี้ไปลงใน Facebook ของผม ทั้งกิจพลเดชวิสัยและก็ดร.กิจพลเดชวิสัยนี่จะใช้2เฟซพอเฟซอื่นเดี๋ยวจะลบออกให้หมดละมันจะสับสนวุ่นวาย2เฟซนี้บอก ค่าส่งฟรีนะครับ แล้ววันเสาร์ที่ 29 เมษายนผมจะมีพิธีบวงสรวงพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมา วัดราชบูรณพิษณุโลกตรงข้ามเจดีย์ข้างเจดีย์พันปีตรงข้ามแม่น้ำน่านครับ นอกนั้นจะมีโรงทานด้วย แล้วก็จะมี จุดเทียนเสริมดวงชะตาด้วยงานนี้ผมจัดเต็มนะครับผมตามเต็มที่ผมรอวันนี้มาวันบวงสรวงใหญ่ครั้งนี้ครับรอมาทั้งชีวิตจะได้เสร็จสับเสร็จสิ้นกันไป สักทีหนึ่งผู้คนได้กราบไหว้บูชาขอพร ขอหวยกันได้ที่วัดราชบูรณะ สนใจก็เข้ามาคุยในเฟซเหมือนกันแล้วก็จะสนับสนุนช่องกริชโพสต์ชาแนลก็โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ เลขบัญชีก็จะขึ้นหลังจากผมพูดจบ นะครับหรือจะ add ไลน์มาคุยกันในไลน์ส่วนตัวก็ได้จะอยู่ในช่องกริชโพสต์ชาแนลนี้นะครับ วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณเป็นอย่างสูงครับและขอท่านมีความสุข ขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้านชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้าน